ครับผมนะพามาชม เรียกว่าวันนี้พามาชม มาเยี่ยมนะผมเยี่ยมกลุ่มชาติพันธุ์เผ่าตรงนี้เรียกว่าละวะ หรือว่าว้าหรือว่าลวนะกลุ่มนี้ก็ เรียกว่าเป็นกลุ่มชาวดอยกลุ่มหนึ่งนะผมก็มีเขามีงานนะมาออกงาน ผมปกติไม่ค่อยจะได้เจอกลุ่มนี้มากนักนะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าที่อาศัยอยู่ทาง ภาคเหนือของไทยนะผมดูรูปแบบวิถีชีวิตของเขานะเดี๋ยวจะลองขึ้นไปอันนี้ต้องเป็น ลานบ้านของเขานะผม กิจกรรมของเขา อาจจะลองขึ้นไปบ้านเขานะดูอันนี้กองเพลง แล้วตรงนี้จะเป็น เครื่องใช้ไม้สอยของเขานะผม ผมที่เป็นสะดวก เดี๋ยวจะลองขึ้นไปบ้านเขา สวัสดีครับผม ไงปีนี้มาร่วมงานเขาเนาะ บ้านไหนเนี่ยมาจากบ้านไหนก็ สันใจปุยเนาะอ๋อครับผมกลุ่มนี้ก็เรียกว่ากลุ่มละวะหรือว่ากลุ่มรั่วนะ ของมาจากสันทรายปุยี่นะผม ก็นำวิถีชีวิตของเขามา จะแสดงนะผม ดูการจัดการของเขา ประมาณกี่คน เดี๋ยวไปอยู่ในหมู่บ้านทุกคน ครับผม นี่เขาจำลองวิถีชีวิตของเขานะฮะ ตอนนี้ย่างแขวย่างขา <laughs> นะผมไปหลายที่ก็จะไปเจอนะผมกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเขาจะมีไว้นะ ย่างแขวย่างขาอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยที่เขาทำตอนนี้เตาไฟ มีที่นอน เสื้อผ้าของเขานะ การแสดงนี่ผมเห็นเขาแสดงตอนกลางคืนนะผม อันนี้เขาจำลองเอาไปชีวิตแบบบ้านๆเอาไว้ให้ชมนะ ซึ่ง ไม่ทราบว่าคดีได้ไปเดี๋ยวจะลองให้เขาดีดซึ่งดูนะผมนี่คือวิถีชีวิต กลุ่มชาติพันธุ์ชาวโรนะเดี๋ยวจะลองสอบถามพูดคุยเขานิดๆหน่อยๆ ครับผมนะพามาสัมผัสสัมภาษณ์กับพี่ กลุ่มวิถีชีวิต วิถีผู้ทำกลุ่มชาติพันธุ์ชาวดอยนะผมดอยนี่ก็มีหลายกลุ่มนะฮะชาวดอยที่อาศัยทางเมืองไทยนะฮะทางรัฐฉานแล้วก็แถบ ชายแดนพม่าจีนนะผมก็เคยไปหลายที่หลายทางนะตอนนี้เขาจำลองมาสร้างบ้านไปตรงนี้นะผม กลุ่มนี้นะฮะหันเขียนป้ายไว้ว่ากลุ่มละวะ วาหรือว่าลวะนะฮะแต่ว่ามันจะมีความแตกต่าง อะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมจะลองสอบถามดูเคยสอบถามหลายครั้งนะแล้วก็เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวดอยเขา เจออย่างไรเขาเจอยัง
Hello.
ฮะ ไอ้หลงเนาะอ๋อโอเค จะทำกำมากินข้าว ส้มอึบ ส้มอึบนี่กลมเผาลวกนะฮะลวกดอยบางครั้ง ส้มอึบคายส้มนี่คายส้มเหรอ อ๋อ ครับผมคำว่ากินข้าวกินน้ำนี่เราบางครั้งจะใกล้เคียงกันบางครั้งเรา
Nhợ gom.
อย่างง่อมเนาะ
Nhợ gom.
อ๋ออย่างง่อมแล้วกินน้ำเหรอ
Nhợ gom
อย่างง่อมมา กินเหล้าเหรอ
Lai.
กินได้
Nhợ lai.
อย่าไปอ๋อครับผม ตรงนี้ก็ เรียกว่าลวละวะละบือนะ ก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะผมเดี๋ยวจะลองให้เขานับ1 ถึง 10นะ นับ1 ถึง 10กำเขาเหรอ
Đi ga ngồi bòn hoa lia a lia đại đi tao.
อ๋อครับผม การนับ1 ถึง 10ของเขานะเป็นภาษาท้องถิ่น ชุมชนพื้นบ้านท้องถิ่นพื้นบ้านของเขานะผม เมื่อลูกที่ตั้งไหลหน้าตั้งกิ้งตุงอยู่บ้านไหนอ่อนตั้ง
อ๋ออยู่น้ำปุ๋งยังลูก
นักปงยังรู้นี่กะอ๋อ
บ้านเขียว
ฮะ
บ้านเขียว
บ้านเขียวนักปงยังรู้เนาะเมืองเชียงตุงเนาะ สวรรค์ไปแอว <laughs> ครับผมกลุ่มชาติพันธุ์นี้สมัยก่อนก็อยู่ที่ทางแถบเชียงตุงนะเชียงตุงก็มีหลาย หลายกลุ่มชาติพันธุ์นะผมเคยเดินทางไปถ่ายทำมาหลายที่หลายทางนะทั้งกลุ่มแอนนะ กลุ่มดอย กลุ่มอาคา แล้วก็กลุ่มว้าแล้วก็กลุ่มแล้วก็ แสนจึมนะครับกลุ่มนี้ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มของชาวดอยแต่ตรงนี้เขาอพยพไปอยู่เมืองไทยนะ ก็อาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยแล้วก็ยังรักษาประเพณีวิถีของเขาอย่างดั้งเดิมเข้ามาจำลองแบบบ้านให้ชมนะผมในงานมหัศจรรย์10ชาติพันธุ์แม่สายแล้วก็เขามีกิจกรรมนะวิถีชีวิตประเพณีของเขา หลากหลายนะแล้วก็เดี๋ยวจะถามเขาประเพณีเขาดั้งเดิมมีอะไรบ้างอันเขานี่มีกลิ่นวอป่ะตัดเข้าไปมีก็ ห้องอย่างนี้ห้องอย่างกลิ่นวอเขาเนี่ย
วอ
กลิ่นวอเนาะ
วอ
เดินไหนเนี่ย
เดือนสอง
เดินสองอ่ะ อ๋อวอกินเข้าไหมนะ
มันไหนไปหู้
อ๋อตัวนั่นเนาะตัวปกติเนาะ
มันเป็นปกติ
อ๋อโอเค เดี๋ยวจะลองถามอันเขานับถือหนึ่ง ถามเขานับถือพุทธศาสนาหรือเป็นคริสต์หรือว่าถือผีอยู่ที่ในชุมชน
เป็น
เป็นคริสต์เนาะอ๋อครับผมต้อง ครับผมบางส่วนก็เรียกว่าการนับถือศาสนานี่สมัยก่อนนี่เขาอยู่ตามป่าตามเขานี่คงจะนับถือผีนะตามเป็นปกติทั่วไปนะณปัจจุบันนี้ก็ในทางเชียงตุงนะฮะ จะมีสอนหมอสอนศาสนาเข้าไปเผยแผ่ศาสนามีทั้งศาสนาคริสต์มั่งแบบพุทธมั่งครับเพราะประลองหรือว่ากลุ่มรั่วบางส่วนนี่ทางเชียงตุงก็นับถือศาสนาพุทธก็มีเยอะ แล้วก็บางส่วนก็นับถือศาสนาคริสต์มีเยอะเพราะว่ามีการเผยแผ่ศาสนาเข้าไปถึงกลุ่ม ชาติพันธุ์ชาวดอยต่างๆนะที่อาศัยอยู่ตาม เทือกเขาบนเขานะเดี๋ยวนี้เขาก็จะเปลี่ยน การนับถือศาสนาคือการนับถือประเพณีผีอะไรต่างๆแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นนับถือศาสนาอย่างเช่นกลุ่มนี้ก็เปลี่ยนเป็น นับถือศาสนาคริสต์นะ แต่ก็ยังรักษาประเพณีเดิมของเขาไว้อยู่เช่นการ เอาว่ากินวอเนี่ยเนาะยังมีไว้เนาะ ครับผมการกินวอหรือว่าประเพณีปีใหม่ หรือว่าเนาะ ครับผมก็ยังมีไว้อยู่นะ ครับผมก็ความหลากหลายของกลุ่มวิถีชีวิตชาติพันธุ์นี่บางครั้งนะฮะ เราอาจจะเคยเห็นที่เชียงตุง เคยเห็นที่หลายๆที่นะวันนี้เขามานำเสนอตรงที่แม่สายในงาน มหัศจรรย์10ชาติพันธุ์แม่สายนะผม ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูอย่างอื่นต่อนะนี่ก็คือเสนอวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมของ กลุ่มชาวละวะหรือว่านะฮะบ้านอยู่ไหนก็
เหลียว
เดี๋ยวนี้
เหลียวนี่อยู่สันซ้ายผู้
สันซ้ายปุยีเนี่ย มีหลายเฮิน
มีลายอยู่มี10
จุ้มนะเป็นมุกจุ้มนะ
ว่านี่แหละมี11
11เฮินนะ
คนปลาคนไหวก็มีหลาย
อ๋อ ที่สันซ้ายปุยีเนี่ย อันนี้อาคาก็มีเนี่ยเนาะไทยก็มีเนี่ย
มีเส้นจื้อแม่
อ๋อสังจุ้มก็มีกัน
มี
ก็นั่นกันสังจุ้มนี่เขาป้อมมุกกันมีหลายกัน
มาอยู่ ว่าวันนี้เขามาแต่เหลือตอนเย็น
จริงๆแล้วแสงจุ้มนี่ มันจะเป็นอีกจุ้มหนึ่งกันนะแสงจุ้มยังว่า
เส้นจื้อเนาะปลาง
แอนปลางแอน
ที่เส้นซ้ายนี่นะเส้นจื้อแม่
อ๋อ
ปลางเหสับเต้าเห
สามเต้าสามเต้ามาละสามเต้ามาที่นี่
เต้าเห
อ๋อ
เนาะ กำเนี่ยเอ็นก็เมีย
ถ้าดอยป่าหกนี่หูจักนะหูจักป่าหกจากเมืองยองนี่หูจักนะเพราะมันคนละสายกันนะอ๋อครับผม ก็หมู่บ้านสันทรายปุยี่ก็เรียกว่าเป็นหมู่บ้านรวมชาติพันธุ์นะก็หลากหลาย แต่ตรงนี้เขานำมาเสนอในนามของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวละวะหรือว่า <coughs> ละวะนะครับผม ครับผมพามาดูวิธีวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวละวะนะละวือหรือว่ากลุ่มบานะครับผมก็เป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกับจังหวัดชาวดอยยังกลุ่มหนึ่งนะวันนี้เขาก็มาเยี่ยมชมชุมชนหมู่บ้านเขานะ การแต่งกายแต่งตัวของเขาแล้วก็เขาจะมีวิถีประเพณีอะไรต่างๆนะในงานชาติพันธุ์แม่สายเดี๋ยวดูกัน ตรงนี้นะเป็นหุ่นเขา ลองตีกลองดู เอา ครับผมการตีกลองของกลุ่มละวะนะฮะ ก็ลองฝึกกันนะผม เดี๋ยวอาจจะได้ของเห็นของจริงนะ เดี๋ยวจะได้ดูของจริงเขา นับกัน เดี๋ยวจะดูนะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเรียกว่าชาวดอยกลุ่มหนึ่งนะผม ก็ส่วนมากจะอยู่แถบรัฐฉานพม่านะผม กลุ่มละวะ หรือว่ากลุ่มลัวะนะฮะ ใกล้เคียงกับกลุ่มแอ่นกับแสนจึมนะ ใกล้เคียงกันมาก แต่ไม่ใช่นะผม ดูป้ายเขาชาติพันธุ์ ครับ ดูป้ายเขานะ เขาเรียกว่าชนเผ่าลัวะหรือว่าละว้านะผม ครับผม จะได้ต่อนะ การแต่งกายของเขานะครับ จะเป็นชุดดำแดงนะ ดำแดงแล้วก็เรียกว่ากลุ่มนี้ใกล้เคียงกับว้า ว้ามากๆ เลยนะ ว้าในแถบรัฐยูนนาน แล้วก็ว้าในรัฐฉานพม่านะ ชาติพันธุ์ละวะนะฮะ ดูเขา วันนี้มาสัมผัสใกล้ชิดนะผม ตัวนี้เป็นหุ่นเขา แล้วดูกัน เดี๋ยวฟังภาษา
Hello, hello.
เดี๋ยวดูตอนฟัง
Thank you.